เอาละครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เรากลับเข้ามาอยู่ในช่วงของการนะครับผมสอนใช้สกิลนะครับผมในส่วนของ Rabona Fake นั่นเองนะครับผมหลอกแบบเท่ๆนะครับอย่างกับนักเตะ นักกีฬาเล่น e-sport อะไรประมาณนั้นนะครับผม Rabona Fake เล่นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนนี้เนี่ยนักเตะเราต้องมีสกิลในส่วนของ Rabona นะครับผมในคลิปนี้ขอยกตัวอย่างเป็นคริยานเอ็มบัปเป้นะครับผมเอ็มบัปเป้เนี่ยมีสกิลนี้นะครับซึ่งนักเตะที่มีสกิลนี้เนี่ยเดี๋ยวเราใส่ไว้ให้ ที่ใต้คลิปนะผมว่ามีใครกันบ้างนะผมเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูแล้วก็เอาไปใช้ได้นะครับในส่วนของนักเตะที่มีสกิลราโบน่าตรงนี้นั่นเองนะครับผมนี่ สกิลนี้นะครับตัวไหนมีเนี่ยเราสามารถใช้สกิล แบบนี้ได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะผมว่าสกิลนี้จะเป็นยังไงนะครับผมก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดเปรมและก็คิม Channel ด้วยแล้วกันนะครับผมจาก ช่องเปรมมีเป๊ะและก็คิม Channel เองนะครับเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไป
สวัสดีมากๆครับผมเปรมปีเป้นะครับวันนี้จะมาสอนสกิล Rabona Fake ครับ สกิลนี้จะเป็นการไขว้ขาหลอกนะครับ ใครที่ยังทำไม่เป็นมาชมคลิปนี้กันเลยครับ ก่อนที่เราจะทำสกิลนี้ได้ต้องมีนักเตะที่มีสกิล Rabona ครับ นี่นะฮะฮอลเลอร์นะครับกองหน้าของเวสต์แฮม นี่นะฮะมี Rabona ครับตัวนี้นะฮะ R A B O N A ครับ Rabona ชาวฟิลิกส์ครับ กองหน้าต่ำของแอตเลติโกมาดริดก็มีฮะ Rabona ครับ นี่นะฮะ มีใครอีกครับ ริยาดมาเรส ปีกขวาของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมีราโบน่าเช่นเดียวกันตัวต่อไปครับตัวนี้ก็มีนะครับเซอร์จิโนเดส แบ็คขวาของบาร์เซโลนานะฮะ นี่นะครับ ราโบน่านะครับสกิลนี้นะฮะมาลองดูครับ นี่นะครับเอ็มบัปเป้ก็มีนะครับราโบน่านั่นเองนะฮะ นี่ครับจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นการไขว้ขาหลอกนะครับ เอาขาขวาขาข้างที่ถนัดนะครับเป็นการหลอกอีกทีหนึ่งนะฮะว่าจะเตะนะครับ จะเป็นเหมือนการไขว้ขาเตะนะครับแต่ก็หลอกอีกทีหนึ่งนะฮะหลอกอีกชั้นหนึ่งครับ เป็นการไขว้ขาที่เท่มากๆครับอย่างนี้ครับ อย่างนี้นะฮะ มาลองดูที่เนย์มาร์นะครับเนย์มาร์ก็สามารถใช้สกิลนี้ได้เช่นเดียวกันครับ ลากมาอยู่ฝั่งนี้นะฮะ นี่นะครับไขว้ขาอย่างนี้เลยครับ นี่ครับโอ้โห ไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับเล่นกันสดๆเลยนะฮะ นี่นะครับสามครั้งติดเลยนะครับนี่นะฮะ ทริคก็คือการลากบอลไปหาเท้าข้างที่ไม่ถนัดครับแล้วก็กด fake shot นั่นเองนะฮะหรือว่ากดหลอกยิงนั่นเองครับ Dribble to weak foot then do normal fake shot ลองดูเซอร์จิโนเดสบ้างนะครับกองหลังแบ็คขวาของบาร์เซโลนาครับนี่ฮะจังหวะนี้ครับ เห็นไหมครับเดสก็ทำได้ครับแค่มีสกิลลาโบน่าครับ นี่นะฮะจังหวะนี้ครับโอ้โหเป็นไงครับเท่ไหมครับ ง่ายมากครับแค่ลากบอลไปในทิศทางที่นักเตะไม่ถนัดนะฮะแล้วก็กด fake shot ครับ กดยิงแล้วก็กดทางซ้ายย้ำๆครับกดที่อนาล็อกย้ำๆเลยครับ สำหรับใครที่เล่นแบบมีปุ่มครับกดปุ่มยิงครับแล้วก็กดปุ่มควบคุมทางซ้ายย้ำๆเลยครับ อย่างนี้ฮะมันจะกลายเป็นอย่างนี้นะครับอย่างอาซาครับ อาซาก็สามารถทำได้ครับ แรชฟอร์ดครับ นี่นะฮะ จังหวะนี้ครับนี่นะฮะ แบบนี้ครับ ลากไปในทิศทางที่ไม่ถนัดนะครับเท้าข้างไม่ถนัดครับ ถ้าอยู่ในเท้าข้างถนัดมันจะทำไม่ได้นะครับนี่นะฮะจังหวะนี้นะครับลากจากทางขวาไปทางซ้ายนะครับ มาที่ชาวฟิลิกครับนี่นะลากจากทางขวาไปยังฝั่งซ้ายของสนามครับนี่นะฮะ มาเรสครับ มาเรสเป็นคนถนัดซ้ายนะฮะเพราะงั้นต้องลากจากทางซ้ายของสนามไปยังฝั่งขวาของสนามครับเพื่อให้ลูกบอลเข้าไปในทิศทางของเท้าข้างที่ไม่ถนัดครับหากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ PES Mobile หน่อยนะครับรับรองว่าจะไม่พลาดข่าวสารดีๆเทคนิคดีๆจาก PES แน่นอนครับ